อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากยังคงรักษาผลงานได้อย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นชัยชนะที่ไม่ได้สวยงามอะไรนัก เป็นการชนะคู่แข่งไม่เกินหนึ่งลูก และอยู่ในช่วงเวลาของการสร้างทีม ก่อนเกมอีกคู่ของสนาม ปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกไปชนะเชลซี ทำให้กลับสู่จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง และเป็นโอกาสดีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำอันดับขึ้นไป ปัญหาของปีศาจแดงประสบปัญหาตัวผู้เล่นหลักบาดเจ็บ ในส่วนของลาเฟลวารานที่อาจจะพลาดการลงเล่นฟุตบอลโลก รองกัปตันอย่างบรูโน่ เฟร์นันด์ติดโทษแบน หลังจากสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบ แอสตันวิลล่ามาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ เจ็ด เป็นโอลิวัตกินที่ยิงเข้าไป และประตูที่ สอง นาทีที่ สิบเอ็ด จากลูกตั้งเตะเป็นลูก้าดีนยิงฟรีคิกเข้าไปอย่างสุดสวย แอสตันวิลล่าออกนำ สองศูนย์ เป็น สิบ นาทีที่อลหม่านของปีศาจแดงจริงๆ แม้จะไม่ได้ลูกยิงของลูกชอฉลับจากขอบแรมซี่เข้าไป และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ มาในครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดพยายามสร้างเกมรุกเพื่อหวังเอาประตูตีเสมอคืนให้จนได้ เพื่อกลับคืนสู่เกม แต่ก็เป็นเจ้าบ้านมาได้ประตูย้ำชัยชนะจากจังหวะโต้กลับเร็ว จากขอบแรมซี่ทำประตูได้และจบลงด้วยสกอร์นี้ เป็นชัยชนะของเจ้าบ้าน เป็นการประเดิมการคุมทีมของอูไนเอเมรี่และเป็นการหยุดสถิติไม่ชนะแมนยูไนเต็ดในรังวิลล่าพาร์คเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี และสถิติของกุนซือชาวสเปนดีกรีแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในการเจอกับแมนยูไนเต็ด สี่ นัดยังไม่แพ้และยังเป็นสถิติต่อไป หลังเกมนายใหญ่ปีศาจแดงให้สัมภาษณ์ว่าเราแพ้ทั้งตอนเริ่มครึ่งแรกและเริ่มครึ่งหลัง นั่นมันยอมรับไม่ได้คู่แข่งดูมีชีวิตชีวาและพร้อมกว่าเรา ดูจากขุมกำลังแล้วก็ต้องบอกว่ามาตรฐานตัวจริงและตัวสำรองของทีมยังคงห่างชั้นเกินไป ดอนนี่ฟันเดอร์เบกทำผลงานได้น่าผิดหวัง และดูไม่มีความมั่นใจในการลงเล่น ทั้งที่ได้รับโอกาสจากการขาดหายไปของบรูโน่ แฟร์นันด์ วิกตอร์ เดเดเลฟไม่ใช่กองหลังสไตล์อ่านเกมชิงจังหวะแบบลาเฟวาราน ต้องยอมรับว่าเขามีส่วนในการเสียประตูในวันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการสร้างทีมและคงใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงทีมอีกสักระยะ คงต้องให้เวลาพัฒนาทีมกันต่อไป เพราะทีมกำลังเดินมาในทิศทางที่ดีแล้ว สาวกปีศาจแดงจับตาดูให้ดี เพราะล่าสุดนักข่าวเมืองเบียร์คอนเฟิร์มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังจะสอยเอริกมักซิมชูโปโมติง หัวหอกร่างใหญ่บาเยิร์นมิวนิกมาเสริมแนวรุกช่วงตลาดหน้าหนาวแถมเริ่มทาบทามแล้วด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเอริกมักซิมชูโปโมติงกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกรานี้ ตามการรายงานจากฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวสายลูกหนังเมืองเบียร์ ฤดูกาลนี้ชูโปโมติงซึ่งปัจจุบันเหลือสัญญากับบาเยิร์นแค่ถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจสุดๆหลังยิงไปแล้ว สิบ เม็ดจากการลงเล่นให้กับเสือใต้ทุกรายการ สิบสี่ นัด เจ็ด นัดหลังสุดเจ้าตัวมีสกอร์ทุกนัดแถมยิงรวมได้ เก้า ประตูแถมยังทำไปอีก สอง แอสซิสต์ ด้วยผลงานอันโดดเด่นดังกล่าวทำให้เมื่อไม่กี่วันก่อนมีกระแสข่าวว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้ชูโปโมติงมาร่วมทัพในช่วงกลางฤดูกาล เพื่อทดแทนคริสเตียโนโรนัลโดที่คาดว่าจะบอกลาโอลด์แทรฟฟอร์ด ล่าสุดแพทเทนเบิร์กคอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า หัวหอกแคเมรูนวัย สามสิบสาม ตกเป็นเป้าหมายที่จริงจังสำหรับปีศาจแดง แมนยูไนเต็ดมีความสนใจอย่างจริงจังที่จะเสริมทัพช่วงตลาดหน้าหนาวพวกเขาได้มีการสอบถามเกี่ยวกับตัวนักเตะ ว่าคือตัวเลือกที่จะเข้ามาแทนโรนัลโด ซึ่งบรรดาผู้บริหารที่แมนเชสเตอร์มองว่าน่าจะย้ายออกจากทีมช่วงตลาดหน้าหนาว แต่ชูโปจะอยู่กับทีมต่อ การคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่จะมีขึ้นหลังศึกฟุตบอลโลก